สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแอน จักรพงษ์ชี้แจงปมหยุดสร้างแสงลั่นรัฐบาลควรปรับปรุงถูกต้องแล้วหลังเดินหน้าช่วยเหลือผู้ป่วยแพทย์บริจาคอาหารและน้ำดื่มสุดกำลังสำหรับแอน จักรพงษ์ ซี อี โอ ข้ามเพศชื่อดังได้ออกมาเขียนข้อความชี้แจงหลังเกิดดราม่าหยุดสร้างแสงที่ตนเองเคยออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นโดยแอนเผยว่าขอบคุณหลายคนที่อ่านข้อความแล้วเข้าใจแต่บางท่านขอเรียนชี้แจงเพิ่มค่ะว่าหยุดสร้างแสงไม่ได้หมายถึงประชาชนค่ะพวกเราทุกคนวิจารณ์กันได้ประชาชนไม่ได้หิวแสงประชาชนทำถูกต้องแล้วที่ช่วยกันวิพากษ์วิจารณ์เพื่อให้มันเกิดสิ่งที่ดีขึ้นอย่างมีเหตุผลแต่ในเมื่อนับวันการแก้ไขปัญหามันไม่ทันการซึ่งแน่นอนว่าเราก็มีความหวังในการเปลี่ยนแปลงอย่างเร็ววันสำหรับประเทศไทยเช่นกันถ้าอย่างนั้นคนที่มีกำลังช่วงนี้มาสามัคคีกันอย่างบริสุทธิ์ใจโดยไม่หวังแสงจะดีกว่าใครทำอะไรได้ก็ทำเลยค่ะเพราะผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์รอไม่ได้แล้วพวกเขาทำงานกันเหนื่อยมากอยากจะช่วยก็ช่วยเหลือเลยสำหรับคนที่มีกำลังการกระทำสำคัญกว่าแล้วตอนนี้ช่วยเหลือเป็นรูปธรรมไปเลยดีกว่าจะได้พอบรรเทาวิกฤตได้ไม่มากก็น้อยรัฐบาลต้องปรับปรุงเป็นเรื่องที่พูดกันถูกแล้วค่ะการบริจาคไม่ใช่หน้าที่ของประชาชนค่ะเพราะเราเสียเงินภาษีกันไปแล้วก็ควรต้องได้การดูแลฉะนั้นใครไม่บริจาคก็ไม่ผิดนะคะแค่พวกเราดูแลไม่ให้ป่วยกันก็ช่วยประเทศกันมากแล้วแต่ถ้าใครมีกำลังแล้วยื่นมือได้ไม่มากก็น้อยคงช่วยทำให้ปัญหาบรรเทาลงได้เร็ววันเดินหน้าไปด้วยกันค่ะไทยต้องชนะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ